ตึดึงนี่ตึดึงสวัสดีม.4/1 นะครับ วันนี้เราจะมาบอกแนวข้อสอบกลางภาคกันนะครับ เริ่มกันเลย เปิดข้อสอบมาแรกๆจะเจอกับ เนื้อหาของงาน A1 และ A2 นะครับ เป็นเรื่องของ vocab หรือคำศัพท์ ที่เกี่ยวข้องกับคำว่า go have play นะครับ เป็น collocation ที่เป็นคำว่า go have play เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ เป็นเรื่องของ ถ้าเป็นกีฬา มีกีฬามาจะใช้ go have หรือ play คำว่า picnic อย่างเงี้ยที่ชอบเน้น เวลาสอนนะ จะออกข้อสอบหรือเปล่านะคำว่า picnic นะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีคำแถมที่นอกจาก go have play เหมือนกัน เช่นคำว่า spend คำว่า work คำว่า listen คำว่า watch อะไรอย่างนี้ก็จะมาเหมือนกัน อยู่ที่ประมาณ 5 ข้อแรกนะครับ หลังจากนั้นเราจะมากันที่ งานในรหัส A3 นะครับ A3 เป็นเรื่องของ present simple เนาะ present simple เนี่ยที่เราเคยเรียนกันไปมันจะเป็นเรื่องของ คำกริยา ที่เติม s หรือไม่เติม s ประธานเป็น I you we they มีหลายคนประธานเติม s verb เติม s หรือเปล่า ถ้าประธานเป็น he she it verb จะเติม s หรือไม่เติม s นะครับ ไปดูกันได้ มีลักษณะของ จะคล้ายๆกับ งานในรหัส A3 กับ แบบฝึกหัด A7 ที่เป็นสรุปเรื่องของ present simple จำได้ว่าในรหัส A3 เราเขียนตารางเอาไว้เนาะตารางว่า ประธานเป็น he she it ใช้คำกริยาอย่างไร ถ้าเป็น รูปแบบของประโยคปฏิเสธประธานเป็น I you we they ใช้ don't he she it ใช้ doesn't จะมาแน่ๆ คล้ายๆกับ ในแบบฝึกหัดที่เราเคยทำใน Google Form มันจะมาเป็นเซตเซตหนึ่งที่ มีคำว่า like มันก็จะเป็นให้เติมคำว่า like like เติม s doesn't like don't like แบบนี้จะมาในข้อสอบ ด้วยนะครับ เจอแน่นอนแต่ไม่บอกนะครับว่าเป็นคำว่าอะไร ดังนั้นในข้อสอบดูไว้ให้ดีจะมีเครื่องหมายบวก ซึ่งหมายถึงประโยคบอกเล่า เครื่องหมายลบ ซึ่งหมายถึง negative หรือประโยคปฏิเสธ มาแน่ๆ ดังนั้นเลือกให้ถูกนะครับ เติม s ไม่เติม s เป็น don't เป็น doesn't นะครับ เลือกให้ถูกต้อง ต่อมาจะเป็นเรื่องของงานในรหัส A5 กับ A6 นะครับ เป็นข้อสอบจะมาให้จับคู่กันระหว่าง ประโยคคำถาม จะมีประโยคคำถามมาให้เป็นโจทย์ ให้จับคู่กับประโยคคำตอบให้ถูกต้องนะครับ จะมาทั้งเป็น yes no question และจะมาเป็น WH question who what where when why what time นะครับ มากันค่อนข้างครบเลยทีเดียว ดังนั้นที่เคยเน้นไปนะครับ ถ้าเป็น yes no question จะขึ้นต้นด้วย do ด้วย does เนาะ และก็จะชอบเน้นด้วยคำว่า who ถามถึงใคร ถามถึงคนเนาะ where ที่ไหน when กับ what time ต่างกันอย่างไร ถ้าถาม what time จะตอบเป็นเวลาที่เป็นตัวเลขเนาะ ถ้า when จะหมายถึงช่วงเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการจับคู่กันระหว่างประโยคคำถามจับคู่กับประโยคคำตอบให้ได้อย่างถูกต้องนะครับ ลักษณะคล้ายกับงานในรหัส A ไม่ใช่ A4 A5 กับ A6 นะครับ A6 นี่เราเนี่ยแต่งประโยคคำถามกันใช่ไหม A5 ก็จะจับคู่เนาะ แล้วก็คล้ายๆกับ A7 ด้วย A7 นี่เป็นแบบฝึกหัดจับคู่กันระหว่างคำถามกับคำตอบเลยนะครับ แบบนั้นเลยมาให้เราทำจบไปแล้วกับบทที่1นะครับ 15 ข้อ 15 ข้อแรกก็จะเป็นของบทที่1 ต่อไปไปกันที่บทที่2นะครับ บทที่2ของเรานี่จะเริ่มต้นตั้งแต่งาน A8 นะครับ ดังนั้นข้อสอบก็จะมีเรื่องของงาน A8 เข้ามาเกี่ยวข้อง A8 เป็นเรื่องของคำศัพท์ในโหมดของเรื่องของ food เนาะ เรียกว่าเป็นเรื่องของ food container หรือภาชนะใส่อาหารต่างๆนะครับ โจทย์จะให้ของกินมา จะให้ของกินมาให้เราเลือกภาชนะไปใส่ให้ถูกต้อง ยกตัวอย่างคำว่า milk ก็เป็น a carton of milk อะไรแบบนี้นะครับ เปิดงาน A8 ดูคู่กันไปได้เลยนะครับ A bag of potato นะครับ ออกหรือเปล่านะ อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีเรื่องของ at a supermarket เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คำศัพท์พวก check out trolley shelf อะไรอีก basket นะครับ จะมาเกี่ยวข้องกับประมาณ 4-5 ข้อแรกที่จะถามเกี่ยวกับงาน A8 นะครับ ต่อไป ต่อไปจะเข้าสู่โหมด grammar ของบทที่ 2 นะครับ ให้ดูงานในรหัส A10 A11 นะครับ จะมาควบคู่กันเลย จะมาคู่กันเลยทั้ง some any และ much many นะครับ อ่ะ ถ้าเรื่อง some any some ใช้กับประโยคอะไร อ่ะ some ใช้กับประโยคบอกเล่าธรรมดาใช่ปะ any ใช้ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ much กับ many much ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ many ใช้กับคำนามที่นับได้ เนี่ย แต่มันจะมาปนกันหมดเลย เป็นบทสนทนาบทสนทนาหนึ่ง มีคำที่เราต้องเลือกไปใส่ประมาณ 5 คำนะครับ ไปเลือกไปใส่ให้ถูกจะ some หรือ any ดี จะ much หรือ many ดี มี a lot of เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับ ไม่ยากค่อนข้างล็อกคำตอบได้อย่างดีเลยทีเดียว นะครับ ค่อนข้างล็อกคำตอบ ให้เราเลือกตอบได้อย่างถูกต้องนะครับ ไม่สับสนอย่างแน่นอน ถ้าสับสนนะครูจะเจาะ2ช่องเลย แต่อันนี้ไม่สับสนนะครับ ผ่านไปสำหรับบทที่2นะครับ ประมาณ 9 ถึง 10 ข้อแรกนะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของ Food Container ต่อมาเป็นเรื่องของ Supermarket ต่อมาเป็นเรื่องของปนกันเลยทั้ง some any และ much many นะครับ มาให้เลือกใส่ลงไปในบทสนทนาต่างๆ และสุดท้ายของบทที่2ครับ ก็คืองาน A12 ที่เราเพิ่งทำกันไปนะครับ เรื่องของ article a an the และ no article นะครับ สิ่งที่จะออกนะ ในเรื่องของ article นะครับ 1 มีชื่อประเทศ แต่จะไม่บอกว่าเป็นชื่อประเทศธรรมดาหรือเป็น The United States หรือ The United Kingdom นะครับให้ไปดูกันเองว่าจะเป็นชื่อประเทศอันไหน 2 เป็นเรื่องของการกล่าวซ้ำครั้งที่2ของคำที่กล่าวซ้ำมาแล้วนะครับ แต่จะไม่บอกว่าเป็นการกล่าวซ้ำประโยคที่2หรือจะเว้นประโยคแรกเอาไว้นะครับ ไปดูเอาเอง และอันที่เหลือนะ ไปดูเอาเองนะครับ จะเป็นเรื่อง A ถึง Z หรือ A E I O U นะครับ ไปดูเอาเองแล้วกันนะครับ แล้วต่อไปจะเข้าสู่โหมด reading 3 ข้อสุดท้ายจะเป็น reading เกี่ยวกับ adverb of frequency นะครับ งานประมาณ A4 เนาะจำได้ตอนที่เราเรียนกันครูเปิดเสียงให้ฟัง เปิดเสียงให้ฟังว่าคนนี้เขาไปทำสิ่งนู้นสิ่งนี้บ่อยแค่ไหน always usually sometime often never เนาะเปิดเสียงให้ฟังแล้วให้เราเลือกว่ากิจกรรมนี้เขาทำบ่อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ คุณพ่อส่งรูปอะไรมาเนี่ย อ๋อไวตามิล โอเค เอาถึงไหนแล้วอ่ะ adverb of frequency นะครับ จะมีเนื้อเรื่องมาให้อ่าน คำถามก็จะถามว่า เธอทำสิ่งนั้นสิ่งนี้บ่อยแค่ไหน how often เนี่ยจะไปอยู่ในโจทย์ แล้วก็จะมี choice ให้เลือกนะครับ และก็จะมีให้ตอบคล้ายๆกับ true false ด้วย ข้อใดถูก ข้อใดผิด เธอทำสิ่งนี้บ่อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องอ่านแบบสแกนตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ว่าเธอทำสิ่งนั้นสิ่งนี้บ่อยแค่ไหน แม่ถ้าข้อสอบมันมาเป็นกระดาษเนาะเราก็จะสามารถที่จะแบบว่าขีดเส้นใต้ไว้ได้เจอแล้วหนึ่งคำ always อันนี้มันมาเป็นทำผ่านมือถือทำผ่านคอมพิวเตอร์เนาะก็จะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อาจจะทำเครื่องหมายได้ยากหน่อย ดังนั้นต้องอ่านดีๆนะครับ ในเรื่องของ reading นะครับ 3 ข้อสุดท้ายของข้อกา ต่อไปไปดูกันที่ข้อเขียนกันบ้างนะครับจบไปแล้วข้อกามากันที่ข้อเขียนนะครับ ข้อเขียนแบ่งออกเป็นสอนตอนสอนตอนสองตอน แบ่งออกเป็นสองตอน เขียน part แรกนะครับ ให้ไปดูงานในรหัสไหนดีนะ A4 A5 A6 ประมาณงาน A5 ถึง A6 เนาะน่าจะงาน A6 โจทย์จะกำหนดประโยคคำตอบมาให้ ให้เราแต่งประโยคคำถามให้สอดคล้องกับประโยคคำตอบนั้นอาจจะเป็น what time ก็ได้ อาจจะเป็น what kind of movie do you like ก็ได้เหมือนกันนะครับให้ดูว่าโจทย์ถามถึงใคร ถามถึง he ถึง she เป็นชื่อคนหรือเปล่า หรือเขาตอบ I มาเราก็ต้องถาม you ใช่ไหมนะครับ โจทย์ไม่ยากโจทย์ง่ายๆ เราไม่ต้องไปพิมพ์ให้มันอลังการนะครับถาม I ตอบ you ถาม you เอ้ยถาม you ตอบ I นะครับ ถามชื่อคนอะไรอย่างนี้ ถามเป็น he เป็น she นะครับ คล้ายๆกับงาน A6 เลยนะครับ เปิดงาน A6 ควบคู่กันไปได้เลยนะครับคำไหนที่ครูเน้นๆน่ะจะมาออกแน่ๆเลย และข้อเขียนสุดท้ายครับ ให้ไปดูงานในรหัส รหัสไหนนะ งานในรหัส some any งานในรหัส A10 นะครับ สุดท้ายให้ไปดูงานในรหัส A10 จำได้ไหมว่าเราครูเคยเปิดวิดีโอเรื่อง some any ให้ดูที่มีฝรั่งมาพูดอธิบายเกี่ยวกับการใช้ some any การใช้ any ในประโยคคำถามในประโยคปฏิเสธ การใช้ some นะครับ ที่มีการถามมีรูปของกินมาให้ดู แล้วก็ถามว่า are there any eggs in this picture นั่นแหละ เราจะต้องตอบคำถามนะครับ ตอบแต่งทั้งประโยคคำถามและประโยคคำตอบว่า คือรอบนี้ก็เหมือนกันจะมีรูปอาหารมาให้เป็นรูปอาหารแบบคล้ายๆอาหารหลักห้าหมู่เลยเป็นรูปของกินวางอยู่เยอะๆเลย แล้วเราก็ต้องแต่งประโยคคำถามว่า are there any หรือ is there any ลงไปในช่องว่างให้ได้อย่างถูกต้อง สอดคล้องกับคำตอบที่ให้มานะครับ ถ้าเว้นคำตอบไว้ก็แต่งประโยคคำถาม ถ้าเว้นประโยค ถ้ามีประโยคคำอะไรมาพูดงงแล้ว ถ้ามีคำตอบมาให้ก็แต่งประโยคคำถามนะครับ ถ้าเว้นประโยคคำถามไว้ให้ก็แต่งถ้าเว้นประโยคคำตอบไว้ให้ก็จะมีประโยคคำถามให้เราแต่งประโยคคำตอบนะครับ จะตอบ some หรือ any ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีของกินนั้นๆอยู่ในโจทย์ และอยู่ในรูปภาพหรือเปล่านะครับ นั่นแหละเหมือนกับตัวอย่างประโยคที่ให้จดตอน A10 เลย Are there any is there any นะครับไม่เราก็แต่งเข้าไปไม่ต้องมี in this picture นะครับ จบนี่คือข้อสอบกลางภาคของเรานะครับ ก็ไม่ล้นไม่ล้นไม่เกินไปกว่าสมุดที่เราจดอย่างแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่าเปิดงานในสมุดของเราออกข้อสอบตามเลยนะครับ ไม่แบบว่าโอ้โหสอนอย่างเอาอีกอย่างหนึ่งมาออกไม่มีนะครับ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โหทำข้อสอบอยู่ที่บ้านนะครับ สมุดของเราเปรียบเสมือนคัมภีร์ที่เปิดดูและทำตามได้เลยนะครับ ใช้ความได้เปรียบนี้ให้ได้อย่างเต็มที่นะครับ โอเค สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยววิดีโอจะส่งให้นะครับสำหรับการอธิบายข้อสอบในวันนี้นะครับ เก็บสมุดไว้ให้ดีใครงานไหนยังไม่ครบ อย่าลืมส่งนะครับ และก็ถ้าสอบก็สัปดาห์หน้าเว้นเลย ไม่ต้องมาเจอกัน เดี๋ยวเจอกันอีกทีประมาณเดือนสิงหาเลยละกันนะครับ โอเคนะครับ ข้อสอบไม่ยากอย่างที่บอกตรงกับสมุดที่เราจดไปนะครับ นั่นแหละ จบพอคาบนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยไหมครับ ข้อสอบ ข้อกลาง 30 ข้อ ข้อเขียนประมาณ 3 ข้อนะครับ ก็จะเก็บ 20 คะแนนข้อกลางมันก็จะหารเหลือ 15 ข้อเขียนก็จะ บวกไปอีก 5 คะแนนเป็น 20 คะแนน คะแนนสมุดก็จะ 25 คะแนนนะครับ 25 บวก 20 ก็จะเก็บ 45 คะแนนในครึ่งเทอมแรกนี้นะครับ โอเค จบ แล้วนะครับ ไป เตรียมตัวสอบแล้วก็เชื่อว่างานวิชาอื่นเยอะแน่ๆเลยนะครับวิชานี้ใครเสร็จแล้วยินดีด้วยว่างๆได้เลยนะครับ และก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านั้นอีกทีหนึ่งว่าเราจะมาสอบกันวันไหนนะครับ โอเค ไปละ จบพอ